ต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟัง รายการ English Around You ดำเนินรายการโดย อาจารย์ชนกนาถจีนศรีและอาจารย์พุทธนาถสวัสดิ์โยธิน สนับสนุนรายการโดย คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งมั่นที่จะผลิตทรัพยากรบุคคล ให้เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติทางด้านการท่องเที่ยว การโรงแรม และภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารอย่างมีคุณภาพ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับผู้ฟังเข้าสู่รายการ English Around You ออกอากาศทางสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ด้วยระบบ FM ความถี่ 89.5 เมกะเฮิรตซ์ คลื่นเทคโนโลยีเพื่อคุณภาพชีวิต วันนี้พบกับดิฉันพุทธนาถสวัสดิ์โยธิน รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ วันนี้รายการ English Around You ของเรานะคะ ขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับสำนวนภาษาอังกฤษจากคำที่เกี่ยวกับธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันนะคะว่าจะมีสำนวนอะไรกันบ้าง เริ่มกันที่สำนวนแรกนะคะจะเป็น answer the call of nature answer the call of nature หมายถึงความต้องการที่จะไปห้องน้ำนั่นเองค่ะ ตัวอย่างประโยคเช่น I've got to answer the call of nature อีกหนึ่งครั้งนะคะ I've got to answer the call of nature แปลว่า ฉันอยากจะไปห้องน้ำ สำนวนต่อมานะคะ down to earth down to earth หมายถึง กลับสู่โลกแห่งความเป็นจริง หรือ down to earth นะคะ อาจจะให้ความหมายว่าติดดินก็ได้ค่ะ ตัวอย่างประโยคเช่น He is very down to earth อีกหนึ่งครั้งนะคะ He is very down to earth หมายถึง เขาเป็นคนที่ติดดินมากๆเลย สำนวนที่น่าสนใจต่อมานะคะ จะเป็น a shrinking violet a shrinking violet หมายถึงคนขี้อาย ตัวอย่างประโยคเช่น I felt so out of place and became a shrinking violet at the party อีกหนึ่งครั้งนะคะ I felt so out of place and became a shrinking violet at the party. หมายถึง ฉันมักรู้สึกผิดที่ผิดทาง เลยกลายเป็นพวกขี้อายในงานปาร์ตี้ สำนวนต่อมาที่เกี่ยวกับธรรมชาตินะคะ On cloud nine on cloud nine หมายถึงมีความสุขมากๆ ตัวอย่างนะคะจะอยู่ในรูปของบทสนทนาระหว่าง A กับ B ค่ะ เมื่อ A นะคะ ถาม B ว่า How have you been lately? How have you been lately? หมายถึงช่วงนี้คุณเป็นอย่างไรบ้าง แล้ว B นะคะก็ให้คำตอบกับ A ไปว่า These days I'm on cloud nine. อีกหนึ่งครั้งนะคะ These days I'm on cloud nine. แปลว่าช่วงนี้ฉันมีความสุขมากๆ สำนวนต่อมานะคะ cut no ice ตามด้วย with someone หรือ with somebody นะคะ cut no ice นะคะ ตามด้วย with somebody จะหมายถึงไม่มีผลนะคะ หรือว่าไม่มีอิทธิพล หรืออาจจะแปลว่าไม่สามารถเปลี่ยนความคิดของคนได้ ตัวอย่างประโยคเช่น Bribery cuts no ice with her because she hates illegal activities. อีกหนึ่งครั้งนะคะ Bribery cuts no ice with her because she hates illegal activities. แปลว่า การติดสินบนไม่มีผลอะไรกับหล่อน เพราะว่าหล่อนนั้นเกลียดเรื่องผิดกฎหมายอยู่แล้ว สำนวนต่อมานะคะ Calm before the storm. Calm before the storm หมายถึงช่วงเวลาที่สงบเงียบก่อนบางอย่างที่ยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้น ตัวอย่างประโยคเช่น This time of relative peace and contentment was just the calm before the storm. อีกหนึ่งครั้งนะคะ This time of relative peace and contentment was just the calm before the storm. แปลว่าช่วงเวลาแห่งความสงบสุขและความพอใจนี้ มันก็แค่ความสงบก่อนพายุจะมา สำนวนที่น่าสนใจต่อมานะคะ Stealing my thunder. Stealing my thunder หมายถึง แย่งชิงความเป็นที่สนใจไปจากใครบางคนค่ะ หรือที่เราเรียกกันว่าแย่งซีนขโมยซีนนั่นเอง ตัวอย่างประโยคเช่น My partner stole my thunder when he told the professor that he did all the work on the presentation.
อีกหนึ่งครั้งนะคะ My partner stole my thunder when he told the professor that he did all the work on the presentation. แปลว่าคู่หูของฉันแย่งซีนฉันเมื่อเขาบอกกับอาจารย์ว่าเขานั้นเป็นคนทำพรีเซนต์ทั้งหมด สำนวนต่อมานะคะ In the air in the air หมายถึงทุกหนทุกแห่ง ตัวอย่างประโยคเช่น There was a festive feeling in the air. อีกหนึ่งครั้งนะคะ There was a festive feeling in the air. แปลว่าความรู้สึกสนุกสนานมีอยู่ทุกหนทุกแห่ง สำนวนที่น่าสนใจต่อมาค่ะที่เกี่ยวกับธรรมชาติก็คือ many moons ago many moons ago หมายถึง นานมาแล้ว ตัวอย่างประโยคเช่น I always think of an incident that happened many moons ago. อีกหนึ่งครั้งนะคะ I always think of an incident that happened many moons ago. แปลว่าฉันมักจะนึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้ว สำนวนที่น่าสนใจต่อมานะคะ Once in a blue moon once in a blue moon หมายถึงอย่างยากมากๆ ตัวอย่างประโยคเช่น I see my brother once in a blue moon. He lives in USA and only comes home once every 2 or 3 years. อีกหนึ่งครั้งนะคะ I see my brother once in a blue moon. He lives in USA and only comes home once every 2 or 3 years. แปลว่า การเจอพี่ชายของฉันมันยากมากๆ เพราะว่าเขาอยู่ที่สหรัฐอเมริกา และจะกลับบ้านแค่ทุก2หรือ3ปีเท่านั้น สำนวนที่น่าสนใจต่อมาค่ะ Out of the woods out of the woods หมายถึงผ่านจุดวิกฤตไปแล้ว ตัวอย่างประโยคเช่น He may not be entirely out of the woods yet. อีกหนึ่งครั้งนะคะ He may not be entirely out of the woods yet. แปลว่า เขาอาจจะยังไม่ผ่านจุดวิกฤต สำนวนต่อมานะคะ A drop in the ocean a drop in the ocean หมายถึงสิ่งเล็กน้อย หรืออาจจะแปลว่าเรื่องขี้ประติ๋วก็ได้นะคะ ตัวอย่างประโยคเช่น We ourselves feel that what we are doing is just a drop in the ocean. อีกหนึ่งครั้งนะคะ We ourselves feel that what we are doing is just a drop in the ocean. แปลว่า พวกเรารู้สึกว่าพวกเราแค่ทำสิ่งเล็กน้อยเท่านั้น อีกหนึ่งสำนวนที่น่าสนใจต่อมานะคะ all at sea all at sea หมายถึงตกอยู่ในสถานะสับสนและอลหม่าน ตัวอย่างประโยคเช่น He was quite at sea as to what to say. อีกหนึ่งครั้งนะคะ He was quite at sea as to what to say. แปลว่าเขาตกอยู่ในสถานการณ์ค่อนข้างสับสน และสำนวนสุดท้ายนะคะสำหรับช่วงนี้จะเป็น Can't see the forest for the trees. Can't see the forest for the trees หมายถึงการไม่เข้าใจสถานการณ์โดยรวม เพราะมัวแต่จดจ่อที่จุดเล็กๆ ตัวอย่างประโยคเช่น He can't see the forest for the trees. อีกหนึ่งครั้งนะคะ He can't see the forest for the trees. แปลว่าเขาไม่เข้าใจสถานการณ์โดยรวม เพราะมัวแต่โฟกัสกับเรื่องเล็กๆ ค่ะ และสำหรับช่วงนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก www.trueplookpanya.com ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้ฟังได้พักฟังเพลงเพราะๆต่อจากทางสถานี แล้วกลับมาพบกับพวกเราในช่วงสุดท้ายของรายการ English Around You ติดตามรับฟังกันให้ได้นะคะ
รายการ English Around You สนับสนุนรายการโดย คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งมั่นที่จะผลิตทรัพยากรบุคคลให้เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติทางด้านการท่องเที่ยว การโรงแรม และภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารอย่างมีคุณภาพ
กลับมาพบกันต่อในช่วงที่ 2 ของรายการ English Around You อีกแล้วนะคะ ทางคลื่น FM 89.5 MHz สถานีวิทยุ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี คลื่นเทคโนโลยีเพื่อคุณภาพชีวิต ในช่วงที่ 2 ของรายการ English Around You นะคะ จะเป็นเรื่องราวของสำนวนภาษาอังกฤษเกี่ยวกับกฎหมายค่ะ สำนวนแรกนะคะ above the law above the law หมายถึงคนที่คิดว่าตนเองอยู่เหนือกฎหมาย ไม่จำเป็นต้องทำตามกฎหมายที่บังคับใช้กับคนอื่น ตัวอย่างประโยคเช่น Politicians think they are above the law. อีกหนึ่งครั้งนะคะ Politicians think they are above the law. แปลว่าพวกนักการเมืองคิดว่าพวกเขานั้นอยู่เหนือกฎหมาย สำนวนต่อมาค่ะ above board above board หมายถึง โปร่งใส ยุติธรรม เปิดเผย เชื่อถือได้ ตัวอย่างประโยคเช่น All his actions are open and above board. อีกหนึ่งครั้งนะคะ All his actions are open and above board. แปลว่าการกระทำทั้งหมดของเขาเปิดเผยและโปร่งใส สำนวนต่อมานะคะที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายนะคะจะเป็น kangaroo court kangaroo court ก็คือศาลจิงโจ้กระโดดไปกระโดดมานี้นะคะ เอาไว้ใช้พูดถึงศาลที่ละเลย หรือบิดเบือนหลักการทางกฎหมายและความยุติธรรม หรือ kangaroo court นี้นะคะ อาจจะเอาไว้ใช้พูดถึงศาลเถื่อนศาลเตี้ยก็ได้ค่ะ ส่วนตุลาการของศาลเถื่อนนะคะ เราก็จะเรียกว่า mock justice นะคะ ตัวอย่างประโยคเช่น Well, I will not be judged by a kangaroo court of venal politicians. อีกหนึ่งครั้งนะคะ Well, I will not be judged by a kangaroo court of venal politicians. แปลว่า เอาละฉันจะไม่ถูกตัดสินโดยศาลเถื่อนของนักการเมืองที่ไม่ดี สำนวนที่น่าสนใจต่อมานะคะ Act of Congress Act of Congress หมายถึง พระราชบัญญัติหรือรัฐบัญญัติที่รัฐสภาได้ลงมติให้ใช้ได้แล้ว ตัวอย่างประโยคเช่น In an organization, it would take an act of Congress to overturn. อีกหนึ่งครั้งนะคะ In an organization, it would take an act of Congress to overturn. แปลว่าในองค์กรมันต้องใช้รัฐบัญญัติในการล้มล้าง สำนวนต่อมานะคะ bail out bail out คำนี้สำนวนนี้นะคะมีหลายความหมาย อาจจะหมายถึงกระโดดร่มหนีนะคะ จ่ายเงินหรือช่วยเหลือให้พ้นจากปัญหา ส่วนในทางกฎหมายนะคะ bail out จะหมายถึงประกันตัวค่ะ ตัวอย่างประโยคเช่น The judge set her bail at 2 million baht. อีกหนึ่งครั้งนะคะ The judge set her bail out at 2 million baht. แปลว่าผู้พิพากษาให้ประกันตัวหล่อนที่ 2 ล้านบาทค่ะ สำนวนต่อมานะคะ A slap on the wrist. A slap on the wrist หมายถึงโดนลงโทษเพียงเล็กน้อยค่ะ ตัวอย่างประโยคเช่น The government gave President Logan a slap on the wrist. They cut him a deal. อีกหนึ่งครั้งนะคะ The government gave President Logan a slap on the wrist. They cut him a deal. แปลว่า รัฐบาลลงโทษประธานาธิบดีโลแกนเพียงเล็กน้อย พวกเขาตัดข้อตกลงกับเขา สำนวนที่น่าสนใจต่อมานะคะ caught red-handed. Caught red-handed หมายถึง จับได้คาหนังคาเขา ก็คือถูกจับได้ระหว่างกระทำความผิดค่ะ ตัวอย่างประโยคเช่น Pong tried to cheat in exams until he was caught red-handed by teacher. อีกหนึ่งครั้งนะคะ Pong tried to cheat in exams until he was caught red-handed by teacher. แปลว่า พงพยายามทุจริตในการสอบ จนกระทั่งเขาถูกคุณครูจับได้คาหนังคาเขา สำนวนที่น่าสนใจต่อมาที่เกี่ยวกับกฎหมายนะคะ Face the music. Face the music แปลตรงตัวก็คือเผชิญหน้ากับเสียงเพลง แต่สำนวน face the music นี้นะคะ เขาจะใช้ในความหมายที่ว่า ยอมรับผิด ยอมรับกับผลที่ตนเองได้ทำไป ตัวอย่างประโยคเช่น If you have done something wrong, you have to face the music. There's no running away from it. อีกหนึ่งครั้งนะคะ If you have done something wrong, you have to face the music. There's no running away from it. แปลว่าถ้าทำอะไรผิด ก็ต้องยอมรับผิด ไม่มีทางหนีพ้นหรอก สำนวนต่อมานะคะ By the book. By the book หมายถึง ตามกติกา ตามหลักการ ตัวอย่างประโยคเช่น Michael was famous for completing every task by the book. อีกหนึ่งครั้งค่ะ Michael was famous for completing every task by the book. แปลว่า ไมเคิลมีชื่อเสียงในด้านการทำงานทุกสิ่งตามหลักการ สำนวนที่น่าสนใจต่อมานะคะ under the table under the table มีความหมายตรงตัวค่ะ ก็คือใต้โต๊ะ ซึ่งเป็นการสื่อถึงการกระทำที่มีการปิดบังซ่อนเร้น ตัวอย่างประโยคเช่น Some politicians get a lot of money under the table. อีกหนึ่งครั้งนะคะ Some politicians get a lot of money under the table. แปลว่านักการเมืองบางคนได้รับเงินใต้โต๊ะจำนวนมาก ค่ะ และสำหรับช่วงนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก www.trueplookpanya.com ค่ะ วันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้ว กลับมาพบกับรายการ English Around You ได้ใหม่ในครั้งหน้า ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ออกอากาศด้วยระบบ FM ความถี่ 89.5 เมกะเฮิรตซ์ คลื่นเทคโนโลยีเพื่อคุณภาพชีวิต ดิฉันพุทธนาสวัสดิ์โยธิน พร้อมด้วยทีมงาน ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังรายการในวันนี้ค่ะ
รายการ English Around You สนับสนุนรายการโดย คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งมั่นที่จะผลิตทรัพยากรบุคคลให้เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติทางด้านการท่องเที่ยว การโรงแรม และภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารอย่างมีคุณภาพ